โช้คอัพที่มีประวัติยาวนานหรือว่ามี generation ยาวนานกว่า สามสิบ ปีเฮ้ยพี่เอกที่นั่นมีไหมที่นี่มีไหมจังหวัดนู้นมีหรือเปล่าเอาล่ะครั้งนี้ฮะจะพามารู้จักกันเลยฮะที่จังหวัดอ่างทองเนี่ยเดี๋ยวจะถึงแล้วเราต้องเข้าแบบเอกโซทัก โอ้โห
ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมกัดพี่อลูมิเนียมทั้งชิ้น
มันก็เลยจะแข็งแรงกว่า
ราคาสูงอ่าใช่ครับแข็งแรง
แล้วก็เบากว่า
นี่คือพระเอกเลย
โยพวกกูโซทัก โยพวกกูโซทัก
โอ้ยสวัสดีครับเพื่อนๆทางบ้านครับผมเอกโซทักฮะมันต้องเบรกกันขนาดนี้เลยไม่ได้หรอกเรื่องสวัสดีสำคัญที่สุดนะครับวันนี้ก็จะพามาเที่ยวจังหวัดอ่างทองนั่นเองซึ่งมาทำไมนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ากล่าวถึงก่อนเกี่ยวกับเรื่องโช้คอัพที่มีประวัติยาวนานหรือว่ามี generation ยาวนานกว่า สามสิบ ปีนั่นคือโช้คอัพอแมนด้านั่นเองและอแมนด้าเนี่ยบางคนหลายท่านถามผมเวลาเจอหน้าเฮ้ยพี่เอกที่นั่นมีไหมที่นี่มีไหมจังหวัดนู้นมีหรือเปล่าเอาล่ะครั้งนี้ฮะจะพามารู้จักกันเลยฮะที่จังหวัดอ่างทองใกล้ๆกับอยุธยาแล้วนี่แหละจริงๆแล้วอยากจะบอกว่าอแมนด้าเนี่ยเขามีทุกสาขาแล้วก็ทุกๆจังหวัดมีหลายสาขาเลยทีเดียวแต่มาคือเรียกว่าจังหวัดที่แบบค่อนข้างที่บอกว่ารถซิ่งมันน้อยเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเลยพามาดูว่ามีรถซิ่งจริงหรือเปล่าที่ช่างเป้อ่างทองนั่นเองเดี๋ยวพาไปชมกัน
กูโซตักสตึงไม่ต้องมาทำหน้าดึงของจริงไม่พูดเยอะไม่เปลืองน้ำลายเจ็บคอโซตักสตึงไม่ต้องมาทำหน้าดึงของจริงไม่พูดเยอะไม่เปลืองน้ำลายเจ็บคอบางคืนก็กูก็ออกแว้น
เอางี้ดีกว่าสับเกียร์ว่าวมาเยอะแล้วพอสับเกียร์ดีๆมึงไม่ชมกูมั่ง ปัดโธจะได้เลิกแบบบล็อกๆกันทันที ว่าวอีกแล้วว่าวอีกแล้วพอไม่ว่าวเงียบกริบเงียบกริบ เอาล่ะเนี่ยเดี๋ยวจะถึงแล้วเราต้องเข้าแบบเอกโซทัก ไปอย่างนี้เลย โอ้โห มาถึงจังหวัดอ่างทองทั้งทีนี่ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าที่นี่เขามีรถซิ่งกันหรือเปล่านะก็เลยเลือกนี่เลยฮะช่างเป้ครับเป้อ่างทองนั่นเองโอ้ย ขับรถมาก็ไม่ได้ไกลมากนะจากกรุงเทพก็ประมาณสักร้อยกว่าโลนิดๆนะเดี๋ยวมาดูรถซิ่งอ่างทองกันหน่อยเป็นยังไงป้าเดี๋ยวพาไปชม
พวกกูโซตักสตึงไม่ต้องมาทำหน้าดึงของจริงไม่พูดเยอะไม่เปลืองน้ำลายเจ็บคอโซตักสตึงไม่ต้องมาทำหน้าดึงของจริงไม่พูดเยอะไม่เปลืองน้ำลายเจ็บคอบางคืนก็กูก็ออกแว้นเอ้ยบางวันพวกกูก็ขับแก๊บเอ้าแก๊งนักเลงกระบะซิ่งเวลาตำรวจมาพวกกูก็วิ่งวิ่งโย
เอาล่ะเดี๋ยวไปรู้จักกับเจ้าของอู่กันว่าพี่เป้หน้าตาเป็นยังไงมาพาเดี๋ยวพาไปรู้จักสวัสดีครับ
อ้าวพี่สวัสดีครับสวัสดีครับพี่เอก
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โหสูงปี๊ดเลยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดหน้านิดนึงแวบนึงขอแวบเดียวแวบเดียว
อ๋อครับผม
เออคนนี้เอง
กูโซตักสตึงไม่ต้องมาทำหน้าดึงของจริ ไม่พูดเยอะไม่เปลืองน้ำลายเจ็บคอ
แนะนำตัวเองกับเพื่อนๆทางบ้านหน่อยฮะ
ครับสวัสดีครับผมก็ช่างเป้อ่างทองนะครับ
ช่างเป้อ่างทองเอาใส่แมสได้ใส่แมสเลยโอ้โห
ครับผมเอาใส่แมสก่อน <laughs> ห่วงห่วงเรื่องแมส
นี่ อันดับแรกเดี๋ยวต้องถามกันนิดนึงเปิดอู่มานานหรือยังฮะตรงนี้
ถ้าตรงนี้อยู่มาสี่ปีพี่
สี่ปีเอามีก่อนหน้านี้ด้วยเหรอ
มีก่อนหน้านี้อีกพี่
ก่อนหน้านี้นี่อยู่ตรงไหนฮะ
เมื่อก่อนอยู่ในตัวเมือง อยู่ในตัวเมืองก็ประมาณห้าปี
เป็นเป็นอู่ซ่อมรถเนี่ยเหรอ
เป็นอู่ซ่อมรถเนี่ยพี่
เราเรียนมาทางด้านนี้จบมาทางด้านนี้ปะ
ช่างกลช่างกลโรงงานช่างกลโรงงาน
ช่างกลโรงงาน
มันก็เป็นช่างเหมือนกันนะแต่ถึงขนาดว่าไม่ใช่ช่างยนต์แต่ช่างกลโรงงานก็มีพื้นฐานแล้วแหละเออแล้วทำไมถึงได้ผันตัวเองมาเป็นช่างยนต์ครับเนี่ย
อ่าใช่พี่ ใช่พี่ คือเมื่อก่อนสมัยเมื่อสิบปีนะพี่อยู่กับนรอชะลอดีเซล
โอ้โห
ใช่พี่
นู่นเลยอยู่นู่นเลยอ่าปาน้ำเปรี้ยวแถวนู้น
อยู่นู่น แปด อ่าแปดริ้ว
อ่าแปดริ้วหนองจอกประมาณนั้นอ่ะ
ใช่ใช่พี่ ยุคปั๊มสายยุคปั๊มสาย
โอ้นี่อยู่ปั๊มสายเลยเหรอเนี่ย
<laughs> ครับผม
มีหน้าเห็นรถมีดัดส่งดัดสันด้วย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่ผมมาอู่ช่วงล่างเหรอเนี่ย
ใช่พี่ อู่ช่วงล่างพี่
เอ้าที่นี่ทำช่วงล่างเหรอ
ช่วงล่างครับช่วงล่าง
ผมก็นึกว่าทำเครื่องยนต์เครื่องยนต์เห็นมีเครื่องนอนประกอบนอนรออยู่นู้น
โอ้โห แต่วางพี่รับวาง
อ๋อวางเครื่อง
รับวาง
อ้าวแล้วมันแตกต่างอะไรกับช่างยนต์ไหมเนี่ย
คือช่างยนต์อันนั้นเขาจะเก่งในเรื่องของหัวฉีดระบบปั๊มอ่าระบบฟิตขยายกำลังอัดอะไรพวกเนี้ยอันนั้นเขาจะเก่ง
อ๋อครับ ครับ แต่เราก็คือเก่งด้านช่วงล่าง
ใช่ครับ
เขาบอกว่าที่นี่รถซิ่งน้อยมากจริงป่ะอ่างทอง
อ่างทองอะพี่จำเพาะ
จำเพาะเหรอ
จำเพาะน้อย
มีมีให้ดูบ้างไหมที่นี่
ก็พอมีพี่ก็มี
ไหนพาชมหน่อยพาชมหน่อยเออพาไหนมาแล้วมามาดูหน่อยมีรถซิ่งอะไรอ่างทองบ้าง
<laughs> กลุ่ม
อ่ะมีไงฮะ
ครับผม ก็กลุ่มน้องๆนี่พี่กลุ่มอินากะก็มี
อินากะก็มีโอ้โหเฮ้ยนี่รถซิ่งอ่างทองเนี่ยมันลายไทยโอ้โหเฟี้ยวฟ้าวมันเลยเฮ้ย
ใช่พี่
ดูดิแม่งโคตรเจ๋งเลยอะดูดิแม่ไม่ธรรมดาเลยนี่คือกลุ่มอะไรอินากะแปลรู้รู้ไหมว่าความหมายเป็นว่าอะไร
<laughs> เดี๋ยวต้องถามประธานประธานน้องผม
อ๋อนี่ประธานนะครับสวัสดีครับ
ประธานประธานกลุ่ม
ประธานแปลว่าอะไรฮะอินากะ
ชนบทครับ
ชนบท
อ๋อ้
โอ
พี่จำได้เคยเคยเคยออก
มีบทมียำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
มีบทมียำอะไรงี้ด้วยนะ
โอ้
ไลฟ์สดพี่นะ
เคยออก เคยออกไลฟ์สดด้วย ตอนไหนวะ
แต่ตอนนั้น ไปแล้วเครื่องเดิม ไอ้ดีแม็กเก่าไทยแลนด์
อ๋อ อ๋อนี่อ๋อนี่แม็กกับไทยแลนด์อ่านึกออก
มีคันสีดำอะ
ใช่เออใช่จำได้แล้วทางนั้นเพราะว่าเคยออกกับเราที่ไปอยู่ตรง ในลานจอดรถ
บางบัวทองใช่ตลาดอะพี่
อ่าเออทำช่วงล่างที่นี่ป่ะเนี่ย
ใช่ครับจับจ
ใช่ใช่
โอ้แ
บที่นี่
พี่
ต่งที่อื่นแต่มาทำช่วงล่างจบที่เราโอ้เฮ้ยคันนี้ทำอะไรไปบ้างอะ
ช่วงล่างคือเดิมเป็นเป็นโฟวิน
เอ้าเออใช่เห็นมีโป่งมีโป่ง
ใช่พี่ เป็นโป่งเป็นโฟวินหรือโฟวินออกเหลือเหลือแค่ขับสอง
ครับ ซื้อโฟวินมามาลื้อขับสอง
ใช่
หรือว่า
แล้วทำไมตอนแรกไม่ซื้อขับสองวะแล้วก็ไป
รถที่บ้าน
ตัวที่บ้าน
รถที่บ้าน
นี่ที่บ้านรู้ยังเนี่ยว่าเหลือแค่ขับสองแล้วเนี่ย
รู้แล้วครับอะไรเต็มบ้านเลย
แล้วไงต่อ
รถที่บ้านรถที่บ้าน
เออเออเพิ่งเคยเจอเอาโฟวินขับสองอ่ะแล้วไงอีก
ครับผมแล้วก็ไล่เอ่อแหนบ แล้วก็ลูกหมากแล้วก็พวกช่วงล่างโช้คอะไรพวกนี้ครับพี่
เออไม่ธรรมดาไว้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ก็จะมีสูตร
ครับ
<laughs> ยุคนี้ก็ต้องต้องยอมเขาเลยก็คือสองพันยี่สิบ
เอออันนี้สองพันยี่สิบหนึ่งคัน
อ่าสองพันยี่สิบ
อือหืออันนี้คือทำมาทำอะไร
สองพันยี่สิบส่วนมากก็จะโหลด แล้วก็ประเด็นของสองพันยี่สิบก็คือในเรื่องขององศาเพลา
ครับ ยังไงนะยังไงนะยังไงนะ
องศาเพลา
เฮ้ยคันนี้มันมี เอ อาร์ ไม่ได้พูดถึง
ใช่ใช่พี่ที่ร้านก็ทำครับที่ร้านก็ทำเอง
เออ เออาร์ เนี่ยอ๋อนี่นี่ทำที่ร้านใช่ไหม
อีกอันนึงจะเป็นอีกอันนึง
อ๋อจะเป็นอีกอันหนึ่ง
จะเป็นอีกอันนึง
และอันนี้คือเน้นการโหลดและไม่กระด้าง
ใช่พี่
มันก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆเช่นชุดโหลด
ชุดโหลด
โอ้ยเอาแท่งอะไรไปใส่เยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยทำไมมันต้องขนาดนี้
<laughs> อันนี้ก็ อันนี้เป็นกล่องโหลดเขาเรียกกล่องโหลดปรับองศา
เหรอมันแตกต่างกันยังไงล่ะครับเนี่ยอย่างงี้
ก็คืออันนี้เป็นทั่วไปใช่ไหมพี่
อ๋อปัจจุบันอ่าปกติจะใช้อย่างนี้
อ่าครับ ทั่วไปจะเป็นแบบนี้
ครับ
ก็คือสมมุติด้านนี้สามนิ้วด้านนี้ก็จะสามนิ้วแต่ถ้าเกิดเป็นตัวสองพันยี่สิบเนี่ย
เออ อ่าฮะ
เพลามันจะ แหงนขึ้นอย่างนี้
อ๋อเพา
ใช่พี่เราเราก็ต้อง drop ปลายลง
เพาที่ว่านี่คือเดี๋ยวก่อนนี่หรือนี่เพากลางใช่ไหม
หน้าแปลนหน้าแปลนเพลากลาง
มันจะแหงนขึ้น
มันจะแหงนขึ้นใช่ครับ
ครับอ๋อนึกออกแล้วมันก็เลยต้องปรับองศาเพื่อให้มันต่ำลงมา
เพื่อให้มันให้มันต่ำลงมา
ให้หัวมันทิ่มลงมันจะได้ตรง
มันจะได้ตรงเหมือนเดิมใช่พี่
อ๋อ เออแล้วมันแพงกว่ากันเยอะไหม
ตัวนี้แพงพี่ตัวนี้สองพันห้า
ตัวละเหรอ
คู่ละ
คู่ละเนี่ยสองพันห้าแต่ถ้าเป็นอย่างเงี้ย
คู่ละสองพันห้าคู่นี้ก็สี่ร้อยห้าสิบบาท
โอ้ย มันต่างกันจังวะ
<laughs> ต่างต่างพี่
แล้วที่สำคัญที่ผมเห็นนั่นคือโช้คอัพอเมนด้า
ใช่พี่
นี่เลย
นี่คือพระเอกเลย
เดี๋ยวก่อนนะโช้คอัพอเมนด้าเนี่ยจริงๆแล้วมันสามสิบกว่าปีละพี่เป้อายุเท่าไหร่ตอนนี้
สามสิบสามพี่
เฮ้ยพี่เพิ่งสามขวบไปนะเว้ยโช้คที่มีแล้วทำมาถามจริงแล้วรู้จักกันได้ยังไงเนี่ย
จริงเหรอพี่
จริงดิสามสิบปีเนี่ยตัวนี้นะ
โอ้โห
เคยใช้เหรอถึงได้มาเป็นตัวแทนตัวนี้
เคยใช้ไหมเคยใช้สมัยที่ที่ขับรถโฟวิน
โอ้ ตอนนั้นนะตอนนั้นจะดังมาก
นะตอนนั้นใช่พี่
อ่าจะดังมากเกี่ยวกับเรื่องโฟร์วีล
แล้วจะมีไอชุดคันชักคันส่งเขาอะ
อ่าใช่
ชุดดึงคันชักคันส่งอะ
อ่าของอเมนด้าถูกไหม
ใช้ดีใช้ดี
แล้วนี่อันนี้คือโช้คแกนเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้จะเป็นยี่สิบมิล
โอ้อันนี้จริงๆอเมนด้าเขาดังในโช้คของเขาเรียกว่ารถสูง
รถสูง
รถ โฟร์ wheel แล้วก็มีโช้คตัวเตี้ยออกมาจำหน่ายด้วยบางท่านเนี่ยอาจจะยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วอเมนด้าเนี่ยมีมาแล้วกว่าสามสิบปีน้องๆรุ่นใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้เขาพัฒนาแล้วเขามีตัวเตี้ยจำหน่ายก็เลยยังมั่นใจอยู่กับเออเฮ้ย โฟร์ wheel เราใช้รู้สึกดีก็เลยมาใช้เป็นตัวเตี้ยด้วย
ใช่พี่
ซึ่งตัวนี้เป็นแกนเท่าไหร่ครับพี่เป้
ตัวนี้เป็นยี่สิบมิลพี่
แกนยี่สิบ
ยี่สิบ
มันดียังไงฮะแกนยี่สิบเนี่ย
ยี่สิบผมว่าเออมันอยู่ที่สภาพถนน
อือฮึ
สภาพถนนแถวเนี้ยมันค่อนข้างแย่
อ๋อก็คือมันไม่ได้เรียบอะไรมาก
<laughs> ใช่ครับ
อ่าในกระบอกโช้คนี่ก็เป็นระบบอะไรฮะตัวนี้
ตัวนี้เป็น twin พี่
เป็น twin tube โอ้เพราะฉะนั้นก็เหมาะกับการใช้ขี่บนท้องถนนทั่วไปอย่างรถแต่งรถซิ่งแบบนี้นอกเหนือจากนั้นฮะสองพันยี่สิบนี้ต้องทำอะไรอีกเห็นบอกว่ามี
twin tube มีรถโหลดระดับ
ครับ
ห้านิ้ว
นี่เหรอห้านิ้วเลยเหรอ
โหลดห้านิ้วพี่
อ๋อฮะ
บางคันหกนิ้วก็คือต้องตัดต้องตัดหูแนบหน้า
ครับ เอออ๋อต้องตัดออกใช่ไหม
ใช่พี่เพราะว่า
เออเว้ยเราดูเราไม่รู้ไงมันจะมาทำไมอ่ะ
เพราะว่าหูแนบหน้าเนี่ยมันมันจะเกินจากขนานด้านขนานของคัสซี
แล้วแล้วมันจะทำให้
ติดพี่
ติดพื้น
ใช่ครับ
อ๋อไอ้ที่ขูดๆกันถูกไหมโอ
เนี่ยพี่ติดลูกระนาดก็จะเป็นนี่นะครับ
้ สมมุติว่าเนี่ยในสไตล์แบบเนี้ยใช้งบประมาณเท่าไหร่
เฉพาะโช้คผมขายหน้าร้าน
โช้คด้วยโหลดด้วยอะไรด้วย
มันจะแล้วแต่พี่เพราะว่า
แล้วอย่างเงี้ยอย่างงี้เท่าไหร่ชุดนี้
ชุดนี้ชุดนี้อยู่ตัดตัดหูแหนบด้วย
ครับ
สี่พันห้า
เออมันทำถูกจังวะ
สี่พันห้าสี่พันห้า
ถ้าเกิดว่ากูมาทำขี่รถมาทำอ่างทองก็ได้มั้ง เออแค่สี่พันห้าเอง
สี่พันห้าพี่
นะ ผมให้ไปดูดีกว่าว่าเซตหนึ่งมันมีอะไรบ้างไปเดี๋ยวไปชมกัน เอาละครับเพื่อนๆทางบ้านฮะเดี๋ยวจะงงว่าหนึ่งเซตมันมีอะไรบ้างพี่เป้ไหนอธิบายให้ฟังหน่อยหนึ่งเซตของพี่มันมีอะไรบ้างฮะ
ก็คือถ้าเป็นเอ่อสองพันยี่สิบนะครับสองพันยี่สิบคันเมื่อกี้โช้คหน้า
ครับ อ๋อมีโช้คหน้าด้วย
ใช่ครับจะมีโช้คหน้าแล้วก็จะมีโช้คหลังข้างหน้าก็เป็นยี่สิบเหมือนกัน
โช้คหน้าแมนด้าแกนเท่าไหร่ ยี่สิบเหมือนกันก็คือหน้าหลังยี่สิบหมดเลย
ใช่ครับแต่หลังผมจะแนะนำเป็นยี่สิบเหมือนกัน
อือฮะ เดี๋ยวความยาวมันไม่เท่ากันนะเนี่ย
ใช่พี่ใช่ ก็คือแล้วแต่แล้วแต่ทรงรถแล้วแต่รุ่นรถด้วย
อ๋อ
ครับผม
ก็คือจะมีโช้คหน้า มีโช้คหลังอ่านี่
มีโช้คหลัง
หนึ่งเซต
ใช่พี่
แล้ว
แล้วก
นี่อะไรวะพี่
็เอ่ออ๋อตัวนี้ผมลืมบอกก็คือพระเอกเลยตัวนี้
พระเอกยังไงอ่ะ
เป็น gen ใหม่ของเขาอีก
นี่คือทุนใหม่อแมนด้าอีกเหรอ
รุ่นรุ่นใหม่อีกพี่
มันมันดียังไงฮะ
เราพูดถึง gen แรกก่อน
อ่ะเจนแรก
gen แรกสมมุติว่าตัวนี้เราโหลดสองนิ้ว
ครับ
ก็คือได้แค่สองนิ้ว
อ้าวก็คือมันไปแบบนี้ไม่ได้อ๋อฮะ
ใช่ครับ เราเราจะไป standard ก็ไม่ได้ไปสามก็ไม่ได้
ก็คือทำมันล็อกเลย
ใช่
สองนิ้วคือสองนิ้ว
สองนิ้วคือสองนิ้วแต่ทีนี้วัยรุ่นนะพี่วัยรุ่นก็อยากเปลี่ยนวันนี้อยากได้สามนิ้ววันนี้อยากได้สองนิ้ว
อ๋อ
สมมติเราอยากได้ ใช่พี่ ก็คือจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้
เออเออ อ๋อเราก็ได้สองนิ้วแล้ว
ใช่ครับ
ถ้ามุติว่าอยากได้เตี้ยกว่านี้อีกอะ
ก็เปลี่ยนก็ปอกออกแล้วก็ใส่ตัวนี้ลงมาแทน
อ๋อจะเตี้ย
ใช่ครับ
วันนี้อยากหน้าเชิด
วันนี้อยากหน้าเชิดเอา standard เลย
อ่ะฮะ
standard แล้วก็ใส่ตัวใหญ่เข้าไป
อ๋อเฮ้ยอย่างนี้เจ๋งว่ะ
ใช่พี่แล้วคุ้ม
ชุดเท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้สามพันเก้า
เพิ่มอีกพันเดียว
เพิ่มอีกพันเดียว
จากสองพันเก้า
ใช่
คือแสดงว่าไอไอไอชุดโหลดชุดอะไรที่ทำมาเนี่ยเปลี่ยนได้เนี่ยคือเขาเผื่อมาแล้ว
ใช่ครับมันไม่ได้ไปเค้นไปเค้นแรงสปริง
อ๋อ อ๋อเออใช่เพราะมันต้องมีสปริงรับอีก
ใช่ครับ
แค่บีบให้มันเตี้ยแล้วสูงแต่ความหนืดของเขาก็ยังอยู่ปกติ
ใช่ครับแต่ถ้าอย่างโช้คเดิมอะ
เอ้ย
แกนมันจะยาว
ครับเออ
พอเราโหลดมากๆช่วงยุบมัน
ยัน
ช่วงยุบมันจะยันใช่พี่
ใช่ไหมโอ้นี่ครับพระเอกเลยฮะชุดนี้สามพันเก้า
นี่นี่นี่ใช่ครับพี่พระเอกเลยขายดีมาก
อย่างรอ แล้วเขามีมาให้กี่กี่กี่วง
ก็มีมาสามวงพี่
สามวง
ก็คือ standard
อ่าฮะ
โหลดหนึ่งโหลดสอง
รถหนึ่งโอ้โหคุ้มแล้ว
แล้วก็โหลดสามก็จะเป็นตัวนี้ไม่ต้องแตกออกใช่พี่
มีโหลสามอีกโหลสามมันก็แตดเลยแอดเลย
คุ้มมีคุ้มตัวเนี้ย
เท่าไหร่ครับที่ว่ามาทั้งหมด
ถ้าสองพันยี่สิบครบชุดผมทำอยู่ห้าพันเก้า
ไม่แพงครับดูอุปกรณ์ที่เขาใช้ครับเพื่อนๆทางบ้านฮะอุปกรณ์นี่คือปราณีตนะฮะและอย่างมันเป็นงานเหล็กและ
ห้าพันเก้า
ซี เอ็น ซี หมดไม่ใช่ว่าไม่เป็นสนิมนะแต่เมื่อสักครู่นี้เป็นไม่เป็นสนิมแต่อันนี้เป็นสนิมเพราะเป็นเหล็กอ่าเป็นเหล็กแบบ
อ๋อใช่ครับ
ซี เอ็น ซี
นี่ชุดย้าย
นี่ฮะแล้วนี่ก็คือชุด
ชุบชุบกันสนิม
ชุดกันสนิมด้วยอันนี้คือชุดหน้าเพราะถ้าเป็นกันสนิมมันจะดูไม่สวยนะครับเป็นเรียกว่าการล้อแบบว่าสองพันยี่สิบมันจะล้อมันจะแบะเวลาโหลดเยอะๆมันจะแบะออก
ชุบกันสนิมด้วยนี่ชุดหน้า ใช่ครับ
นี่แล้วบอกมีรถรถที่ร้านด้วยเป็นยังไงบ้างชม อ่ะนี่ใช้อะไรบ้างสำหรับรถคันนี้
ก็มีโช้คอเมด้านะพี่ก็จะใส่หน้าหลังเลย
ตัวนี้คือแกนยี่สิบ
แกนยี่สิบครับ
นะฮะ
ทั้งทั้งหน้าทั้งหลัง
ทั้งหน้าทั้งหลังเลย
ใช่แล้วก็
แล้วก็
A-arm
มีเออ A-arm ที่บอกว่าตัวนี้ทำเอง
ใช่ครับตัวตัวนี้ทำเอง
ติดทีติดตั้งทีเท่าไหร่ใน A-arm ทำเองแบบเนี้ย
A-arm ก็อยู่งบห้าพันพี่
ห้าพันบาทต่อหนึ่งหนึ่งหนึ่งอันใช้อันเดียวอยู่แล้วเพราะว่าจะได้ไม่ต้องย้ายถังน้ำมัน
ห้าพันบาท ใช่ ใช่ใช่ใช่พี่
นะครับเพราะว่าต้องเรียนให้ทราบนะบางท่านบอกเฮ้ยทำไมผมได้อันเดียวทำไมคนอื่นได้สองอันเพราะถ้าเกิดว่าคุณย้ายได้สองอันมันต้องย้ายถังน้ำมันนะนี่ฮะลักษณะมันจะวางตรงนี้แล้วมันจะติดถังน้ำมันแต่ที่สำคัญพี่เป้ก็ยังไว้ใจอาแมนด้าโอ้แล้วทำอะไรไปบ้างนอกเหนือจากนั้นมีการอัปเกรดเครื่องยนต์อะไรเพิ่มเติมไหมสำหรับรถที่ร้าน
ไม่พี่เดิมเครื่องเดิม
เน้นเน้นเดิม
เน้นเดิมแล้วก็ก็มีกล่องแค่นั้นเองกล่องกับคันเร่ง
เน้นขับดีเฮ้ย เฮ้ยอย่างนี้รถขับดีอย่างนี้เดี๋ยวขอลองรถอ่างทองได้ไหม ได้ฮะมันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วอยากดูว่าโช้คอัพอแมนด้ามันเจ๋งแค่ไหนเดี๋ยวพาไปชมครับ
ได้พี่ได้ได้
โหสุดยอดเลยเมื่อกี้นะเว้ย burn อย่างนิ่งอ่ะแสดงว่า A-arm กับโช้คเนี่ยเขาดีเดี๋ยวลองดูเดี๋ยววิ่งก็รู้ว่าดีจริงหรือเปล่า ขออย่างเดียวอย่าพังอย่าพังมันใช้ได้เข้าใจไหม บอกพี่เป้ด้วยอย่าพัง
ต้องบอกตัวเองก่อนอย่าพัง
บอกเฮ้ยกูเนียนอยู่แล้ว โอ้โหจากที่ลองรถพี่เป้แล้วเนี่ยเอ้ยมันเป็นรถที่ใช้งานได้แจ๋วจริงๆเลยนะอีกอย่างหนึ่งช่วงล่างเหมาะแล้วกับถนนที่นี่
ใช่พี่
เพราะมันมีลูกคลื่นเออมีลูกคลื่นจริงๆเฮ้ยถือว่าแจ๋วจริงๆนะฮะกับโช้คอัพอเมด้าแกนยี่สิบมิลการันตีเลยว่าเฟี้ยวมากๆและอีกอย่างผมการันตีว่าช่างทำช่วงล่างที่อ่างทองก็เฟี้ยวเหมือนกัน
<laughs> ครับ
ถ้าเกิดเพื่อนๆทางบ้านสนใจอยากจะทำเขาเรียกว่าช่วงล่างกับพี่แล้วก็ใส่โช้คอเมด้าติดต่อพี่ได้ไงฮะ
ก็ช่องทางนะพี่ก็เดี๋ยวนี้ก็ Facebook Fanpage
อ้าวแน่นอนฮะมันใช้
ครับผม
Facebook อะไรฮะเนี่ย
เอ่อช่างเป้อ่างทองนะพี่
ภาษาไทยภาษาอังกฤษ
ภาษาไทย
ภาษาไทย
ครับผม
มีขึ้นให้ข้างหน้าแล้ว
ครับผม
หรือจะต้องโทรมาสอบถามพูดคุยกันก่อน
เอ่ อเบอร์โทรก็ศูนย์เก้าห้าพี่
อือฮึ
แปดห้าเก้าศูนย์เก้าห้าแปด
ติดต่อได้โดยตรง
ติดต่อได้โดยตรงเลยพี่
และรับประกันว่าจังหวัดนี้ปลอดภัยแน่นอน
ปลอดภัยพี่ปลอดภัย
อ่าปลอดภัยแต่มาจากต่างจังหวัดเนี่ยคุณปลอดภัยหรือเปล่าคุณต้องเขาเรียกว่าสวมแมสสวมหน้ากากเอาแอลกอฮอล์มาด้วย
ครับผม
นะครับต้องดูแลตัวเองให้ดีนะฮะตอนนี้ก็อย่างที่ว่าฮะโควิดกำลังระบาดนะฮะก็ฝากกันด้วยครับกับอู่ช่วงล่างดีๆแบบนี้ฮะแล้วก็โช้คอัพอาร์เมนด้าด้วยขอบพระคุณพี่เป้มากครับขอบคุณครับ
ใช่พี่ ครับผม
สุดยอดจริงผ่านนะผ่านผ่านไปแล้วก็ผ่านกลับมาเข้าใจไหม ถามจริงอะโช้คมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมใช้ย่ออาร์เมนด้า
ราคาไม่แพงครับและดีด้วยสมราคา
เฮ้ยอวยเปล่า
ต้องลองครับ
อันน่
ใช่
พูดจานี่ได้สปอนเซอร์ป่ะเนี่ย
<laughs> ได้ก็ดีครับ
<laughs> มึงก็ใช้อยู่ไหมเหรอเออแสดงว่าของเขาดีจริงๆทดสอบแล้ว
<laughs> ใช่ ครับ
ทดสอบเรียบร้อย
ทดสอบเรียบร้อยครับเอาอยู่
โอ้ เอาอยู่นะเอาเอาอยู่นะเอาตรงไหน
เอาอยู่ <laughs>
เออแจ๋วแจ๋วเอาฝากไว้ด้วยกับอาร์เมนด้าขอบคุณครับ
ครับ ครับดีครับ
ถามจริงทำไมถึงเลือกใช้โช้คอาร์เมนด้ายี่ห้ออื่นก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ
อ๋อ มันซับดีด้วยพี่เวลาออกตรงออกตัวอะไรเงี้ย
ซับดีนี่คือลำโพงป่ะเนี่ย <laughs> ขับรถเร็วไหม
ก็พอได้อยู่พี่
เหรอเป็นไงเอาอยู่ไหม
ครับ เอาอยู่พี่
ยางแกนยี่สิบมิลเนี่ยนะ
ใช่ครับ
โอ้โหขอบคุณมากครับพี่ฮะขอบคุณครับ ซับดีก็บอกซับดีมานี่เอาคืนด้วยซับคุณนึกว่าเครื่องเสียง สวัสดีครับ โอ้โหพี่กินข้าวบ้างมาเนี่ย
จริงครับพี่
กินนะปลอดภัยดีไม่เป็นโควิด
ไม่เป็นครับร้อยเปอร์เซ็นต์พี่
เอดเป็นไหมเอด
ไม่ไม่เป็นครับ
<laughs> พี่ชื่ออะไรเนี่ย
เดี่ยวครับพี่
พี่เดียวแล้วบอกว่า
ครับ
tuner ด้วย
ใช่ครับ
แล้ว remap ด้วย
มีเมย์ครับ
เหรอถามจริงๆนึกยังไงเนี่ยแล้วก็ถึงใช้โช้คอัพอแมนด้าเนี่ยไว้ใจได้ยังไง
ครับ หนึบครับพี่
จริงเหรอ
จริงครับ
แสดงว่าของเขาดีว่างั้น
ใช่ครับผมใช้มาตั้งแต่แรกแล้วพี่
ใช้มาตั้งแต่แรกเลย
ใช่ครับคือถอยมาก็ใส่เลยครับ
นี่ขนาดมือ tuner ยังเลือกใช้อแมนด้าเลยก็ไว้ใจเขาใช่ไหมอย่างว่านะรถซิ่งด้วย
ใช่
ต้องแกนยี่สิบโอ้
การยี่สิบครับ
ดีไหมล่ะ
ดีดีครับ
เออแต่ผมขับแล้วเอาอยู่นะ
ครับไม่ลื่นดีหนึบ
ไม่เลื่อน
ครับ
นี่พูดถึงคลัตช์ปะเนี่ย
พัดลื่นเลย
<laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ดีครับ
โอ้คลัตช์ลื่นไงแต่รถไม่ลื่น
โยพวกกูโซทัก โยพวกกูโซทัก โยพวกกูโซทัก